ปลาบูครับ พบกับเชฟเถื่อนนะครับ รอสักครู่จะเป็นปลาราดพริกแล้วครับ ปลาราดพริกนะครับปลาบูครับนี่คือปลาบูนะครับ จากนั้นก็เอาเกลือทานะครับเกลือทาสักหน่อยโรยด้วยเกลือสักนิดนะครับ เนื่องจากปลาเป็นปลาน้ำจืดนะครับ ให้เกิดความ ไม่คาวนะครับ
ฉันก็ได้แค่ค่าแก๊สและจะอีกนานไหมถึงจะคุ้มค่าแรงสักที
ตั้งกระทะให้ร้อนๆนิดนึงก่อนนะครับ จากนั้นเราก็จะเทน้ำมัน
มันเจ็บมันช้ำก็
ให้เต็มท่วมปลา
ทนจนคนเรียกควายท้อแท้ใจก็คิดถึงบ้านเราอยากจะกลับไปเอนกายใต้ต้นผักกระเดาลมเย็นเย็นพัดโชยมาเบาๆมีเสียงไก่ขันในตั้งแต่เช้าเลยอยากไปนอนนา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 อยู่คนเดียวมันเหงา
แล้วก็รอสักครู่ให้น้ำมันมันร้อน
กลับมานอน
ทอดปลาเตรียมไว้นะครับ ที่เตรียมไว้เมื่อสักครู่
ยังคิดถึงอยู่
ให้กรอบนะครับ
มาพักที่บ้านไหมกลับมาเติมกำลังใจที่บ้าน
ปลาทอดเรียบร้อยนะครับปลาทอดเรียบร้อยแล้วครับ สิ่งที่เตรียมไว้ก็คือ กระเทียม พริกแดง มะขามเปียกกับ น้ำตาลปี๊บนะครับน้ำตาลปี๊บ ไฟอ่อนๆนะครับกระเทียมต้องไฟอ่อนๆ
ใครจะมองว่ายังไง
หยดน้ำสักนิดนึงหยดน้ำสักนิดนึง
ปาดน้ำตาที่รินไหล
มะขามเปียกสัก สองช้อนโต๊ะนะครับ
ไม่นานจะกลับไปที่บ้านเรา ท้อแท้ใจก็
น้ำตาลปี๊บ
จะกลับไปเอนกายใต้ต้นผักกระเดาลมเย็นเย็นพัดโชยมาเบาๆมีเสียง
หลังจาก
ในตั้งแต่เช้าเลยอยากไปนอน
น้ำพริกราดก็ทำได้ที่แล้วก็
คนเดียวมัน
ไปราดปลานะครับ
ไม่มีใครเอาใจกลับมานอนด้วยกันไหมโอ้เย่ ยังคิดถึงอยู่นะหลบมาพักที่บ้านไหมกลับ
ผักชีโรยหน้าสักนิดนึงเพื่อความสวยงามนะครับ สวยงาม เสร็จแล้วครับผมถือว่าเสิร์ฟได้ครับผม ขอบคุณครับ ติดตามกัน
Yeah.